สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องไปสุขุสุขคนสุหมองสุบอนที่เก่านะครับมาพบมาพอกับเพิ่มศักดิ์ชาแนลในห้องอะไรนะขายของอีกเช่นเคยตอนนี้ก็อยู่ที่อาณาจักรผมแล้วนะครับเนาะ เครื่องสูบน้ำไม่ได้ใช้งานมาเป็นเวลานาน ปีหนึ่งหกเดือนสองเดือนหรือ หนึ่งเดือนเราก็ต้องมาสตาร์ทหรือวอร์มเครื่องไว้นะครับผมเพื่อ ยืดอายุการใช้งานไม่ให้น้ำมันตกตะกอนนะครับผม ต่อไปมาดูวิธีการสตาร์ทครับ ให้เปิดโช้คตรงนี้นะครับผม เปิดโช้คเร่งคันเร่งมานิดนึงที่สำคัญนะครับ ตรงนี้ ปุ่มเปิดเปิด หลังจากนั้นดึงครับ เปิดเสร็จปิดวาล์วน้ำมัน เปิดเครื่องยนต์ไว้ ห้าถึงสิบนาทีแล้วก็ปิดเครื่อง แล้วก็เอาไปพักเอาไปเก็บไว้เหมือนเดิมนะครับจนกว่าจะมี การใช้งานครั้งใหม่นะครับผม สินค้ามีวางจำหน่ายนะครับในตะกร้าด้านล่างใต้คลิปนะครับเป็นเครื่องสูบน้ำทูมุสึผลิตจากประเทศญี่ปุ่น ตัวนี้เลย โอเค